อัดมีคำถามมาให้ชาวไทยมิตรลองทายกันเล่นๆนะครับ อะไรคือสินค้าที่ทำกำไรมหาศาลที่สุดตามแนวชายแดนตะวันออก โดยที่ไม่มีวันขาดทุน และไม่ต้องเสียภาษีสักบาทเดียว สวัสดีครับชาวไทยมิตรทุกท่านอัดเองครับ และวันนี้เราจะไปสำรวจเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ไม่เคยมีการประกาศจัดตั้งอย่างเป็นทางการ แต่กลับมีเงินสะพัดในระดับแสนล้านกันครับ เริ่มต้นกันที่สินค้า ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี้กันก่อนเลยนะครับ มันมีตั้งแต่น้ำมันเถื่อน หรือที่เขาเรียกกันว่าทองคำสีดำแห่งอ่าวไทย ที่มีเส้นทางลักลอบจากเรือใหญ่กลางทะเล สู่เรือประมงดัดแปลง แล้วจึงลำเลียงขึ้นฝั่งที่ตราดระยอง และชลบุรี ตามมาด้วยบุหรี่และสุราหนีภาษี ที่เปรียบเสมือนกองทัพมดที่คอยกัดกินเศรษฐกิจของชาติเราปีละหลายพันล้าน ไหนจะสินค้าเกษตร อย่างหมูเถื่อนกระเทียมเถื่อนที่ทะลักเข้ามาเพื่อทุ่มตลาดทำให้เกษตรกรไทยต้องเดือดร้อน ไปจนถึงของหนักอย่างยาเสพติด และแรงงานข้ามชาติ ซึ่งเป็นปัญหาที่มาพร้อมกับความรุนแรง และการค้ามนุษย์ครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ แล้วของผิดกฎหมายทั้งหมดนี้มันผ่านด่านตรวจ ที่เขาว่ากันว่าเข้มงวดนักหนาไปได้ยังไงคำตอบนั้นอยู่ในกลไกที่เรียกว่าการเคลียร์ด่านครับชาวไทยมิตร และสัญลักษณ์ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ที่สุดในวงการนี้ก็คือส่วยสติกเกอร์ มันคือบัตรผ่านประตูผี แค่แผ่นกระดาษแปะหน้ารถ แต่กลับมีความหมายว่าคันนี้เคลียร์แล้วจ่ายแล้วไม่ต้องยุ่ง ซึ่งก็มีทั้งรูปแบบการเคลียร์หน้าด่านสำหรับขาจร และการจ่ายเป็นรายเดือนสำหรับขาประจำครับแน่นอนว่ากลไกแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่มีคนในเครื่องแบบเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อครหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็พุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงาน ทั้งตำรวจศุลกากร ฝ่ายปกครอง และที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือทหารครับ แต่ชาวไทยมิตรครับไอ้ส่วยที่ว่าเนี่ยมันเป็นแค่น้ำมันหล่อลื่นเท่านั้นที่ทำให้เครื่องจักรมันเดินสะดวก เพราะว่าหัวใจและเครื่องยนต์ที่แท้จริงของระบบนี้มันตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง นั่นก็คือคาสิโนชายแดนอย่างปอยเปตและเกาะกง ที่นี่ไม่ใช่แค่บ่อนการพนันครับ แต่มันคือเครื่องซักฟอกเงินขนาดยักษ์ที่เงินสีดำสกปรกจากธุรกิจผิดกฎหมายในฝั่งไทย ถูกหอบข้ามไปปั่นให้กลายเป็นธุรกิจที่ขาวสะอาด และบริเวณรอบๆคาสิโนก็กลายเป็นศูนย์รวมของธุรกิจสีเทาอื่นๆ ทั้งการปล่อยเงินกู้นอกระบบการค้ามนุษย์ และเป็นสวรรค์ของอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งผู้ที่ได้รับประโยชน์ก็ไทยนายทุนและผู้มีอิทธิพลจากทั้งสองฝั่งประเทศครับ และนี่แหละครับชาวไทยมิตรคือภาพรวมของระบบนิเวศสีเทาที่มันทำงานกันอย่างสมบูรณ์แบบ มีสินค้าเป็นตัวขับเคลื่อน มีส่วยเป็นน้ำมันหล่อลื่น และมีคาสิโนเป็นศูนย์กลางฟอกเงิน เมื่อเราเห็นภาพของระบบที่มันใหญ่โตและซับซ้อนขนาดนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ
แล้วใครคือผู้มีอำนาจตัวจริงที่คอยคุมสามเหลี่ยมนี้อยู่ ในตอนต่อๆไป เราจะไปส่องกล้องมองลึกเข้าไปในเงาทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคเจ้าพ่อไล่เลียงไปถึงอำ